สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้สังกะลีเล่าเรื่องขอนำพาทุกท่านพบกับเรื่องราวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระผู้ทรงอภิญญาอาคมขลังเกจิดังแห่งเมืองสยามครับวันนี้ ของจริง นิ่งเป็นใบ มณีโชติแก้ว มหานินดวงประเสริฐ บ่มีคำห่อหุ่ม มณีแก้วกะเลาจาง แปลออกได้ว่าคนเราแม้จะมีหน้าตาดีเพียงใด หากไม่มีศีลธรรมก็ไม่มีค่ามากมายเหมือนกับแหวนที่ไม่มีหัวย่อม มีค่าน้อยจริงไหมครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ถ้าเราหมุนเข็มนาฬิกาย้อนหลังไปสักยี่สิบปียุคสมัยนั้น ปฏิเสธเลยไม่ได้ว่าชื่อเสียงของหลวงพ่อคูณปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่ โด่งดังที่สุด ในเมืองไทยก็เรียกได้ว่าถนนทุกสายล้วนมุ่งหน้าสู่วัดบ้านไร่มีชาวบ้านคณะหนึ่งจากเมืองอุบลตั้งใจที่จะไปกราบหลวงพ่อคูณ เมื่อไปถึงหลวงพ่อคูณท่านได้เอ่ยปากถามว่าพวกเอ็งพากันมาจากที่ไหน และเมื่อท่านได้ทราบว่า ชาวบ้านคณะนี้ มาจากอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีท่านจึงพูดขึ้นว่า พวกเอ็งไม่ต้องมาหากูดอก อยู่ที่ตาลสุม ก็มีหลวงปู่สวนพี่กูอยู่ทางโน้นเก่งกว่ากูอีกรู้จักไหมหลวงปู่สวนน่ะ เล่ากันว่าสิ้นคำพูดของหลวงพ่อคูณทำเอาชาวบ้านและคณะนั้นต่างมองหน้ากันอย่างงงๆ และพากันสงสัยว่าทั้งหลวงพ่อคูณและหลวงปู่สวนต่างรู้จักกัน ได้อย่างไร ซึ่งถ้าว่ากันตามความจริงแล้วการที่หลวงปู่ญาท่านสวนจะรู้จักหลวงพ่อคูณ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะชื่อเสียงและกิตติศัพท์ของหลวงพ่อคูณนั้นเป็นที่รู้จักกันดีกล่าวถึงกันอย่างกว้างขวาง แต่ทุกคนต่างก็สงสัยว่าทำไมหลวงพ่อคูณท่านรู้จักหลวงปู่ญาท่านสวนได้อย่างไร เพราะช่วงเวลานั้นวัดของหลวงปู่ญาท่านสวนอยู่ห่างไกลมาก ขนาดคนอุบล ยังต้องถอนหายใจเมื่อเอ่ยถึงที่สำคัญ คือหลวงปู่ญาท่านสวน ท่านก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงเป็นเพียงพระภิกษุ มากอายุ ธรรมดาองค์หนึ่งเท่านั้น ต่อเนื่องในเรื่องเดียวกัน เมื่อมีโอกาสลูกศิษย์ของหลวงปู่ญาท่านสวนได้ถามเรื่องนี้กับท่านว่า ผมทราบข่าวว่ามีชาวบ้านเดินทางไปกราบหลวงพ่อคูณปริสุทโธที่วัดบ้านไร่ พอหลวงพ่อคูณท่านทราบว่าชาวบ้านมาจากอำเภอตาลสุม ท่านเลยไล่ให้กลับมาหาหลวงปู่จริงหรือเปล่าครับหลวงปู่ญาท่านสวนได้เมตตาตอบกับเขาว่ามีชาวบ้านมาเล่าให้ท่านฟังเหมือนกัน และเมื่อลูกศิษย์ท่านที่สอบถามต่อก็ได้ความว่า หลวงปู่ญาท่านสวน ไม่รู้จักหลวงพ่อคูณมาก่อน ตลอดจนทั้งสององค์นี้ก็ไม่เคยเจอหน้ากันด้วย ลูกศิษย์จึงได้พูดในทำนองกระเช้าว่า งั้นหลวงปู่ก็คงรู้จักกันทางโทรจิตสิครับสิ้นคำพูดของลูกศิษย์หลวงปู่ก็นิ่งเงียบไม่ตอบได้แต่อมยิ้มครับเรื่องแบบนี้อธิบายได้ยาก จริงไหมครับท่านผู้ชมผู้ฟัง เมื่อไม่มีคำตอบทำให้หลายต่อหลายคนต่างเดินหน้าค้นหาคำตอบต่อไป ขณะที่อีกหลายคนกลับเชื่อว่าการที่ไม่มีคำตอบนั่นแหละคือคำตอบ เมื่อคราวที่หลวงปู่ญาท่านสวนได้รับกิจนิมนต์ไปร่วมงานพุทธาภิเษกวัตถุมงคลณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อถึงกำหนดเวลาเจ้าหน้าที่ได้เข้ามากราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป เพื่อเข้าพิธี โดยเจ้าหน้าที่ได้เดินนำหลวงปู่เข้าไป ในพระอุโบสถพระรูปที่สองที่เดินตามมาคือหลวงปู่ทิม อัตตสันโตแห่งวัดพระขาวหรือหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเมื่อหลวงปู่ญาท่านสวนเดินไปถึงอาสนะสำหรับพระที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกเจ้าหน้าที่ได้ กราบนิมนต์ท่านขึ้นนั่งหัวแถวรูปแรกแต่ท่าน ไม่ยอมขึ้นและหยุดยืนรอหลวงปู่ทิมที่เดินตามมาเมื่อหลวงปู่ทิมได้เดินมาถึงหลวงปู่ญาท่านสวนจึงได้นิมนต์ให้หลวงปู่ทิมขึ้นนั่งหัวแถวก่อน เล่ากันว่าหลวงปู่ทิมท่านก็ไม่ยอมขึ้น และนิมนต์ให้หลวงปู่ญาท่านสวนขึ้นนั่งก่อน หลวงปู่ทั้งสองใช้รอยยิ้มและการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นความงดงามของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีต่อหน้าศิษย์จริงไหมครับท่านผู้ชมผู้ฟังตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนท่านทั้งสองต่างยิ้มให้กันแทนคำนิมนต์ในที่สุดหลวงปู่ญาท่านสวนท่านจึงจำใจขึ้นนั่งหัวแถว และก็ตามด้วยหลวงปู่ทิมแห่งวัดพระขาว ต่อมาลูกศิษย์หลวงปู่ทิมได้เล่าให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ญาท่านสวนที่มาในวันนั้นฟังว่าวันนั้นตนเองได้ติดตามหลวงปู่ทิมหลังจากเสร็จพิธีแล้วว่า ทำไมหลวงปู่ไม่ขึ้นไปนั่งก่อน และทำไมถึงให้หลวงปู่รูปนั้นขึ้นไปนั่งก่อน หลวงปู่ทิมท่านเมตตาตอบลูกศิษย์ของท่านว่า ก็ท่านเป็นพระอรหันต์ก็ต้องให้ท่านขึ้นก่อนสิ จากนั้นศิษย์ผู้นี้จึงได้ทราบชื่อ ของหลวงปู่รูปนั้นว่า ท่านพระครู อาทรพัฒนะ คุณหรือหลวงปู่ญาท่านสวนจัน ฉันทโร แห่งวัดนาอุดม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่ญาท่านสวน ฉันทโร ท่านเกิดวันที่สิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตรงกับวันศุกร์ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบ ปีจอ เกิดในสกุลแสงเขียว ชื่อเดิมของท่านคือสวนแสงเขียว โยมบิดามารดาของท่านชื่อ นายคูณ นางผุย แสงเขียว อาชีพทำนา หลวงปู่เป็นบุตรชายคนที่ห้า ของพี่น้องทั้งหมดแปดคน เล่ากันว่าด้วยความที่หลวงปู่ มีความสุภาพอ่อนโยนตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เมื่อเติบโตขึ้นท่านจึงเป็นคนที่มีความสุขุมเยือกเย็นนุ่มนวล และเป็นผู้ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนฝูงและส่วนรวม และด้วยบุพกรรมเก่าที่ท่านเคยสร้างสมมาเมื่อครั้งในอดีตทำให้ท่าน ไม่มีความลุ่มหลงหรือนิยมชมชอบในชีวิตทางโลก แต่ครั้นจะออกบวชท่านก็ติดเกรงใจโยมบิดามารดาของท่าน ดังนั้นชีวิตในช่วงวัยรุ่น ของท่านจึงเป็นช่วงที่ท่านได้อยู่ช่วยงานบิดามารดา ของท่านทำไร่ทำนาจนท่านได้อายุยี่สิบปีบริบูรณ์ท่านจึงได้ตัดสินใจขออนุญาตบิดามารดาของท่านเพื่อออกบวช ในโลกแห่งความเป็นจริงมีพ่อแม่อยู่จำนวนไม่น้อย ที่ปรารถนาให้ลูกตอบแทนความรักของพ่อแม่ ที่มีให้โดยการดำเนินชีวิตไปบนเส้นทางที่พ่อแม่คาดหวัง พ่อแม่ทุกคนล้วนดีใจที่จะได้เห็นลูกของตนเลือกทางเดินที่ดีที่สุด หลวงปู่ญาท่านสวนก็ไม่พ้นโลกแห่งความเป็นจริงใบนี้ เพียงแต่ว่าเส้นทางที่ว่าดีนี้มันดีทั้งความต้องการของตนเองและของโยมพ่อโยมแม่ของท่าน หลวงปู่ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ณวัดนาอุดมบ้านนาทมตำบลคำว่าอำเภอพิบูลมังสาหารเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมีพระอธิการพรหมาวัดบ้านระเวเป็นพระอุปัชฌาย์พระดีเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระบัวเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลวงปู่ได้รับฉายาว่า ฉันทโร ซึ่งแปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความพอเพียงหลวงปู่ท่านได้เมตตาเล่าให้พวกเราฟัง ว่าหลังจากที่ท่านบวชได้สักระยะหนึ่งท่านจึงได้ไปศึกษาวิชาต่อที่วัดสำโรงใหญ่ซึ่งในสมัยนั้นมีพระอาจารย์หม่อน ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลวงลุงของท่าน ได้เป็นเจ้าอาวาสที่นั่นพระอาจารย์หม่อนเป็นพระที่เข้มงวดในระเบียบวินัย และมากไปด้วยคาถาอาคมองค์หนึ่งในยุคนั้นเป็นที่ขึ้นชื่อเลยว่าพระอาจารย์หม่อนมีอุปนิสัยที่ค่อนข้างดุมากความดุของท่านเล่นเอาบรรดาพระอุปถากที่รับใช้ท่านทนอยู่ไม่ได้ต้องอพยพหนีหายไปหลายองค์เรียกได้ว่าไม่มีองค์ไหนกล้าเข้าไปอุปถากรับใช้ท่านได้จนมาถึงวันหนึ่งพระอาจารย์หม่อนได้เรียกพระภิกษุสวนให้เข้าไปพบ และมอบหน้าที่เป็นพระอุปถากแทนพระที่หนีไปหากอุปนิสัยที่เข้มงวดในพระวินัยคือ สัญลักษณ์ของความดุในสายตาของคนทั่วไปแต่สำหรับพระภิกษุสวน เรื่องเหล่านี้มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันเลยอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากพระวินัยเป็นเครื่องมือสำหรับ เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดของพระภิกษุในการได้มาซึ่งคำว่าขันติอดทนและเพียรพยายามพระอาจารย์หม่อนใช้ ให้หลวงปู่ทำงานอย่างหนักเช่นเลื่อยไม้เพื่อสร้างเสนาสนะภายในวัด ทำจนมือไม้แตกหมดเลือดออกทั้งเจ็บทั้งระบมแต่ก็ต้องทน เพราะเป็นคำสั่งของพระอาจารย์บางทีท่านก็จะดุจะว่าโดยไม่ทราบสาเหตุ ยิ่งวันไหนมีญาติโยมมากันมากๆวันนั้นแหละจะเป็นวันที่ทำอะไรไม่ถูกใจท่านเอาเสียเลยดุขนาดที่ว่าบางครั้งอับอายญาติโยมจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี เพราะความต้องการที่จะปฏิบัติครูบาอาจารย์ ทำให้หลวงปู่ต้องใช้ความอดทนขันติ การเดินทางสู่ความปรารถนา ด้วยเส้นทางขันติอดทนและมีความเพียรพยายามของพระภิกษุสวนครั้งนี้สามารถเปลี่ยนแปลงความดุของพระอาจารย์หม่อนได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ และโดย ส่วนตัวของ ท่านแล้วทำให้ท่านได้รับถ่ายทอดวิชาความรู้และประสบการณ์ที่ดีงาม ว่ากันว่า ถ้าเราอยากได้อะไรจริงๆมันก็ย่อมมีทางเสมอ พระอาจารย์หม่อนได้เรียกพระภิกษุสวน เข้าไปหาและได้สอนกรรมฐานให้ด้วยการพาพระภิกษุสวนไปฝึกกรรมฐานในป่าช้าสองต่อสองโดยการแยกกันปฏิบัติถึงตอนนี้หลวงปู่ท่านเล่าว่าพระอาจารย์หม่อนมีอาสนะพิเศษทำด้วยหนังหมีซึ่งจะต้องหอบหิ้วไปทุกครั้งที่จะไปสอนกรรมฐานในป่าช้า การฝึกกรรมฐานเริ่มจากฝึกวิธีกำหนดลมหายใจเข้าออก เมื่อฝึกปฏิบัติจนเป็นที่พอใจของพระอาจารย์แล้วก็ให้พระภิกษุสวนกลับไปฝึกปฏิบัติเอาเองหากว่าติดขัดตรงไหนก็ให้มาถามท่านนอกจากการฝึกกรรมฐานแล้วพระอาจารย์หม่อนยังได้สอนวิชาเวทมนต์คาถาต่างๆให้หลวงปู่สวนอีกด้วยครับท่านผู้ชมผู้ฟังจะว่าไปแล้วอุปนิสัยการใฝ่เรียนรู้ถือเป็นคุณสมบัติประจำตัวของหลวงปู่เลยก็ว่าได้ เพราะหากว่าใครที่เกิดทันในยุคหลวงปู่จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเสร็จสิ้นจากการรับแขกญาติโยมแล้วหลวงปู่มักจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านซึ่งส่วนมากมักจะเป็นหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์ด้วยความที่ท่านเป็นผู้รักการอ่าน ชอบศึกษาหาความรู้และชอบวิเคราะห์ หลวงปู่ท่านจึงให้ความสำคัญกับเด็กๆโดยท่านมักจะพูดเสมอๆว่าอยากให้ลูกหลานฉลาดท่านได้ให้ข้อคิดว่าการเรียนเวทมนต์คาถาต่างๆมันก็คือความรู้ และอาจจะช่วยได้ในบางเรื่องแต่การที่จะทำสิ่งใดให้สำเร็จผลได้เร็วขึ้น เราจะต้องเรียนรู้ทำให้เกิดปัญญาฉะนั้นการศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดด้วยความที่หลวงปู่ท่านมีความตั้งใจแสวงหาความรู้ทำให้เมื่อสิ้นพระอาจารย์หม่อน พระภิกษุสวนท่านจึงได้มีความคิดที่จะเดินทางไปศึกษาวิชาเพิ่มเติมอีก เรื่องแบบนี้เดา ไม่ยากครับว่าพระภิกษุสวนต้องการไปเรียน กับใครเพราะแวดวงเวทมนต์คาถาในละแวกภาคอีสานใกล้ชายแดนลาว ถือว่าเป็นเขตอิทธิพลของสำเร็จลุน ปรมาจารย์ไสยศาสตร์แห่งวัดเวินไซเมืองปากเซนครจำปาสัก ความยิ่งใหญ่ของสำเร็จลุนถ้าจะอธิบายง่ายๆก็ต้องเทียบเคียงกับหลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับส่วนที่แตกต่างคงเป็นที่หลวงปู่สุข ท่านเป็นพระเมืองไทย ส่วนสำเร็จลุนท่านเป็นพระเมืองลาว และคำว่าสำเร็จมาจากธรรมเนียมของคนลาวที่ใช้เรียกพระภิกษุ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสำเร็จลุนถือว่าเป็นพระปรมาจารย์ผู้ทรงอภิญญาอาคมขลังและมีกฤษดาอภินิหารมากมายเป็นที่เลื่องลือในแถบลุ่มแม่น้ำโขงเล่ากันว่ามีคนเคยเห็นสำเร็จลุน ยืนสรงน้ำกลางแม่โขง ความเก่งกาจของท่านขนาดสามารถบังคับให้เรือรบของทหารฝรั่งเศสหยุดได้ และเมื่อครั้งที่ทหารฝรั่งเศสให้คนมา นิมนต์ท่านลงไปในเรือรบ แต่ท่านบอกว่า ไม่อยากลงเพราะกลัวเรือจะล่ม แต่ก็ไม่มีใครเชื่อท่านสำเร็จลุนท่านจึงได้ก้าวขาขึ้นไปเหยียบปรากฏว่าเรือรบเอียงวูบทันทีจนเกือบจะล่ม เรียกว่าไม่มีใครกล้าขยันขยอให้ท่านลงเรือรบอีกเลยจะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องแปลกนะครับเพราะมีบางคนคิดว่าสำเร็จลุนท่านคือพระองค์เดียวกับหลวงปู่โลกเทพอุดร แต่ในความจริง หรือความเป็นจริงนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคิดขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือเอกสารอ้างอิง หนังสืออนุสรณ์ในงานบำเพ็ญกุศล พระครูอาทรพัฒนคุณหรือหลวงปู่ญาท่านสวนฉันทโร เรื่องราวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระผู้ทรงอภิญญาอาคมขลัง แห่งแดนอีสาน นามว่าญาท่านสวน ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตามสังกะลีเล่าเรื่อง วันนี้สังกะลีเล่าเรื่องขอขอบคุณและสวัสดีครับ